กามคุณแม้ในโลกมนุษย์ของเรานี่ก็ยังเป็นโทษยื้อแย่งกันอยู่ แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาสอย่างนี้ แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ <laughs> ไปกรุงเทพเมื่อกี้นี่ไปพักอยู่บ้านคนบ้านเดียวกัน ที่เขาไปทำงานอยู่กรุงเทพ พอดีมีลูกของเขานั่นนะกำลังเล่นเกมอยู่ก็พากันพูดกันว่าโอ้เด็กสมัยนี้พากันติดเกม แต่ก็ปรารภอีกอย่างหนึ่งว่ามันติดเกมมันอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ยังดีอยู่นะพ่อแม่ยังดูแลอยู่ ยังอยู่ในหูในตาของพ่อของแม่ถ้ามันออกไปนอกบ้านมันไปมั่วสุมกันมันไปทำอย่างอื่น มันอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ยังดีอยู่ ก็มานึกต่อไปอีกว่าเด็กมันติดเกมนี่มันเป็นเด็ก ภาษาเด็ก เพราะเรื่องของเด็กมันก็ชอบเล่นชอบสนุกของมัน มีพ่อแม่มีผู้ใหญ่ดูแลนี่ก็ยังดีอยู่นะ ยังดีอยู่ ดีกว่าผู้ใหญ่ที่ติดเกมอ่ะนี่ เราเยาวชนเล่นเกมเก้าอี้ดนตรี <laughs> แต่ผู้ใหญ่บางทีก็เล่นเกมเก้าอี้รัฐมนตรีอันนี้ต้องไปเซ็นเซอร์แล้ว ถ้าพูดให้เขาได้ยินเขาก็ลำบาก เล่นเกมการเมืองการบ้านการเมืองทำให้เกิดความเดือดร้อนอย่างนี้นี่เกมอันนี้เขาก็ติดเหมือนกันนะ ติดเกมการเมืองนี่ทำให้เกิดความเดือดร้อนบ้านเมือง เพราะปรารภกัน กามคุณมันก็มีโทษ ทำให้เกิดความยื้อแย่งกัน มันเป็นโทษเป็นภัยพระพุทธเจ้าก็พรรณนาถึงโทษของกามคุณ บางคนก็เข่นฆ่ากัน จองกรรมจองเวรเบียดเบียนกันดังเรื่องที่จะได้เล่าต่อไปที่เล่ามา ว่ามันมีโทษมีภัย จากนั้นพระพุทธเจ้าก็พรรณนาเรื่องของการออกจากกาม การออกจากกาม เมื่อเห็นว่ากามคุณ การยื้อแย่งกันแล้ว มันเกิดโทษเกิดภัยเกิดการเข่นฆ่ากันเมียหลวงเมียน้อยฆ่ากัน มีกิ๊กมีเกิ๊กขึ้นมา เกิดการหึงหวงกันตามหน้าหนังสือพิมพ์บางทีไปอ่านโอ้ย เข่นฆ่ากัน เกิดด้วยความหึงหวงกัน ฆ่ากัน ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัว บางทีก็พ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อ นี่มันเป็นโทษเป็นภัยมา และพระพุทธเจ้าก็พรรณนาเรื่องของการออกจากกาม มันจะทำให้เกิดความสงบสุข ร่มเย็นเป็นสุข มีความเมตตาปรารถนาดีต่อกัน อย่างเช่นญาติโยมได้โอกาสมารักษาอุโบสถศีลอย่างนี้ นี่คือการออกจากกามนะ การออกจากกาม ตั้งแต่ ปาณาติปาตา อทินนาทานา อภัมมจริยาไม่อยู่แบบคู่ผัวตัวเมีย แม้จะมาจำศีลภาวนาร่วมกันก็ตามสามีภรรยามาอยู่รักษาอุโบสถศีลร่วมกัน แต่ก็อยู่ใครอยู่มัน ไม่ได้อยู่แบบคู่ผัวตัวเมีย นี่ก็ออกจากกามแล้วก็เกิดความสงบ แล้วก็จะพบกับหนทาง ไปสู่สันติบทคือพระนิพพาน